เปาอิน มนตรีลูกนี้เปิดเผื่อเยอะเกินไปครับ
หลอดขาดครับมนตรี
อย่างที่ทางด้านเสียออฟบลมุตครับตายประธาน ฝากอ้ำลูกนี้เจอดักไว้ครับลูกนี้มานพหน้าแก้ว มานพจี้ครับขอจังหวะครับวัชรินแล้วก็ใส่เรียบยังอยู่ โต้ง ในโต้งว่าไง เขี่ยวมาลูกนี้พี่เอ๋อ้าวเฮียซ้ายตึงซ้ายมาแล้วตวัดยิงเรียบร้อยครับ
โอ้มองตรงนี้ไม่ทันนะไม่ทันนะ
ไม่ทัน
ลูกมันแรงแล้วก็มันมีบังเล็กๆด้วยเจ้าตูนไม่ทันนะ
นี่มันหลงไปนู่นมาสนามอื่นมาเนี่ยเพิ่งมา
อ๋อ มีหลงด้วย
หลง
มีหลายสนามเหรอ
อ้าวก็บอกมาแทนมึงไง
มีสนามเดียวนี่แหละ
ติดโป๊ะ
อ้าวก็บอกมาแทนมึง
โอเคสู้ต่อครับเป็นกำลังใจให้ท่านที NSC ครับลุยต่อครับสู้ต่อแล้วก็
พี่ต้องไปออฟอ่ะพี่ต้องสาบไปออฟอ่ะ
สู้ต่อ
ออฟ
หากบอลที่ด้านอ้ำครับจีโร่สเกียวครับ จอห์นที่ด้านใต้ประธานน้อยดีครับอ้ำสกิดลูกนี้วัชรินคือมาอ้ำขยับออกมาด้านขวาครับเติ้ลแล้วลูกนี้ของบอลเจอแซะแล้วฟาวเลยครับลูกนี้ ธนโจเติ้ลครับไปโดนด้านมนตรีนะ
อาจารย์ครับ
จ๋า
ผู้ใหญ่ฉลองเขาเข้าใจว่าที่นี่ป่าโมกหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะฮะกลับมืดไม่ได้นะฮะ
นะฮะ
ผู้ใหญ่ฉลองนะฮะ
นะครับผิดวิสัย
นั่งอย่างนี้นึกเข้าใจว่าเป็นนาโนหรือเปล่าฮะกลับมืด
ครับ เอาแล้วฟรีคิกครับ บอลที่ด้านอ้ำ จิรพงษ์สร้อยเกี่ยว
จีรพงษ์สักเขียว
อ้ำจิรพงษ์ครับ ลอง ไหลมาขวาครับจับแล้วตวัดยิงลูกนี้ต่อโต้ง3-1ก็ยังไม่ได้ใต้ประดานลูกนี้ยัดแล้วก็บอลมันไปติดพื้นนะ ใส่ซ้ายด้านใต้ประธานครับไปขุดหลุมซะแล้ว
เอาเลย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 
เอาแล้วครับอ้ำ ลูกนี้แล้วพงศธร ดักไว้ได้ครับพงศธร
สวยตามสวยสวยกักเลยกักเลยกักเลย กักเลยกักเลย
ยังได้ลูกเซตเพย์ขึ้นมาครับ
หาคู่หาคู่กักเลยหาคู่เลย
หลังยาวขึ้นมาครับจังหวะนี้ ยังเก็บได้แดนกลางจะพลิกแล้ว ปิดเข้าใน จังหวะนี้ครับมีเสียงนกหวีดมาแล้วครับ มานพให้มนตรี โอ้โหไม่พร้อมเล่น เอาแล้วครับอ้ำลูกนี้กระโดด แล้วผู้ตัดสินบอกว่า เป็นหน้าที่ FC ได้ฟาวครับ จังหวะยกเท้าสูงครับของด้านมานพหน้าแก้วนะ เอาละครับแต่ว่าลูกนี้ครับออกซ้ายครับทีเอไม่ตรงจุด บอลยังอยู่ที่ทางด้านอ้ำจีรพงษ์สร้อยเกี่ยว อ้ำจีรพงษ์สร้อยเกี่ยว ฝากเข้ากลางมาครับแพทนนกรครับย้อนคืนครับ เสียออฟวันละมุดลองใส่ครับลูกนี้ซ้ายครับไม่ดี
เอาแล้วสวยเลยสวยสวย
เสียออฟวันละมุด ยังได้บุกเซตเพย์ขึ้นมา
กักเลยตั้มมาซ้ายตั้มซ้ายเลยตั้มกักเลย
ขยับไปด้านขวา พงศธ
หมดแล้ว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 
รครับจี้เข้าในครับพงศธรเปิดติดเอาแล้วครับแย้ออกมาได้ครับบอลได้เปรียบ
หมดแล้วเออ
คุณสิงห์ไว้ไปต่อครับพัชรินแทงจับไปขวาครับยกมาจังหวะนี้ครับพี่โต้งตัดได้พี่โต้งยกอ้าว โอ้บอยบ้านแขนตรงนี้เอามือปัดแม่งเลยฮะ
แบบบ้านคอยอะ